สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็มาเจอกับเพื่อนๆในส่วนของ งานซ่อมเซตเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็จะมีส่งมา 2 ลำวันนี้นะครับ ก็จะมี Devil 380 กับ JR Forza 450 นะครับ ซึ่งสภาพเนี่ยแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยก็ JR Forza ก็จะมีบูมเนี่ยบูมนี่คือแบบเป็นกุ้งเลยนะฮะหางนี่คือคดเป็นตัวกุ้งเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ 380 เนี่ย ก็จะเอามาให้เซต ใหม่นะครับ ให้บินดีๆ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ลำเนี้ยก็จะ วิทยุเนี่ยเดี๋ยวจะส่งตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นของ FlySky i6X นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Forza นะครับ Forza นะครับ ครับในส่วนของ Forza เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะฮะโหโต๊ะรกมากเลยนะฮะ Forza เนี่ย ดูสภาพนะฮะเพื่อนๆ บูม นะครับ บูม คดนะครับ ก็คือเละพังนะฮะต้องเปลี่ยนบูม แล้วก็มีแท่งคันชักหางหลังด้วยนะครับ หายไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ arm servo เนี่ยก็จะหักไปตัวหนึ่งเนาะส่วนตัวข้างเนี้ยไม่ ตัวที่หักคือตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะหักเสียหายนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน แต่ servo ไม่เป็นไรนะฮะโชคดี ขาสกีก็ไม่เป็นไร main gear ก็มีฟันหล่อไปเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ นะครับ main gear นะครับมีฟันหล่อด้วยนะครับ เพราะว่า Forza มันไม่แปรงฟันนะฮะฟันเลยผุก็เลยฟันหล่อนะ <laughs> แตว นะครับ ก็จะมีแค่นี้ ใบหางหลังก็ เดี๋ยวผมจะต้องเช็คอีกทีนะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า center hub มันคดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่ามัน center hub เนี่ยมันมีปัญหาไหมนะฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนนะฮะหมุนแล้วก็ลองเช็คอาการดู เหมือนจะไม่คดนะ เดี๋ยวจะต้องประกอบแล้วก็เปลี่ยนบูมเปลี่ยนอะไรแล้วก็ลอง hop บิน hop ดูนะครับว่ามันหางมันโบกไหมถ้ามันไม่โบกก็คือจบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเซต380 ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าหลักการเซตเบื้องต้นเนี่ยกับกล่อง K-bar เหลืองเนี่ย มันต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะฮะ ผมไม่ห่วงนะครับก็บอกหมดนะครับเดี๋ยว เรามาดู 380 ลำนี้เซตกับวิทยุ T14 ของผมก่อนนะครับเพื่อที่จะรอ FlySky i6X กันเลย ครับ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำการเซตฮอนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของผมอันแรกก็คือเป็นการเซตกล่อง mini K-bar ตัวนี้นะครับ เนี่ยควรจะต้องมีหลายคนอาจจะใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับก็แล้วแต่แต่ผมใช้แบบนี้ผมถนัดกว่านะครับคอมพิวเตอร์ก็ได้อยู่ละเอียดละเอียดดีนะครับ แต่ ในความคิดส่วนตัวของผมนะก็คือตัวนี้ก็เซตละเอียดได้เหมือนกันนะครับ ผมใช้มาเป็นปีๆแล้วนะก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ แล้วก็2 pitch gauge นะครับ pitch gauge เดี๋ยวอยู่ pitch gauge ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโบราณแต่ผมชอบแบบนี้นะเป็นแบบระดับน้ำนะครับเนี่ยครับ ก็คือ ตอนแรกอะตัวเนี้ยผมมันหลุดหายไปนะฮะผมก็ คือผมด้วยความที่ว่าเป็นคนแบบบ้านๆนะครับก็คือ การเซตของผมเนี่ยก็คือ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายใช้ pitch gauge แบบอย่างเงี้ยผมถนัดแบบนี้นะครับหายากนะรุ่นแบบเนี้ยถือว่าหายากมากๆเลยนะฮะ นะครับอันนี้ผมเอาตัววัดระดับน้ำเนี่ยมาติดข้างบนเพื่อที่จะให้รู้ระดับน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะสิ้นสุดก็แค่ P12 -12 นะครับ เราไม่ต้องไปปรับศูนย์วางตรงมอเตอร์อะไรให้วุ่นวายเลยนะครับอันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเปิดวิทยุ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งรอบ throttle curve เนี่ยไปที่ 65 นะครับใครจะตั้งไป60 ก็ได้หรือ 70 ก็ได้แล้วแต่ผมก็จะตั้งไว้ที่ 65 นะครับ throttle curve นะครับ 65 step ที่ 1 ก็คือ0 step ที่ 2 ถึง 5 เนี่ยก็คือ 65 ในส่วนของ pitch curve แล้วก็ปล่อยให้เป็นค่าโรงงานไปนะครับ reverse เรายังไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปจัดการอีกทีนะครับ hold นะครับเราก็ตั้ง hold ไว้ด้วยนะครับให้มันเปิด นะให้ตัดรอบนะครับ เราตั้งตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายก็เปิดวิทยุนะครับตัด hold รอนะครับ เสียบแบตเตอรี่ ในเมื่อเราต่อสายต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอสักพักหนึ่งก็มันจะเซตตัวนะครับตอนนี้ swash plate อะเราดูเราเร่ง stick ขึ้นมานะครับ ไอตัวนี้ลง2ตัวนี้ขึ้นเพราะฉะนั้น1 2 3ไป reverse ตัวที่3นะครับ นะครับไปที่ Swatch Trim นะครับผมจะบอกตรงนี้ก็คือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นหน้าจอตรงนี้นะผมจะบอกว่าเข้าเมนูอะไรแล้วกัน ไปที่ Swatch ไปที่ Setup นะครับ แล้วก็ไปที่ Servo DIR นะครับ1 2 3 Reverse ตัวที่3นะครับก็จะลงพร้อมกันแล้วนะครับ ทีนี้พอ reverse เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองเร่งขึ้นมาดูขึ้นมาแล้วนะครับตามนิ้วเรานะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็ตรวจสอบว่าเดินหน้าถูกไหม นี่พอโยกเดินหน้ามันแหง่นนะครับแปลว่าผิดต้องไป reverse ที่ช่อง2นะครับดู aileron นะฮะ aileron ก็ผิดนะครับ ก็ไป reverse ที่ช่อง1 1กับ2ต้อง reverse แล้ว แต่6ไม่ต้อง reverse 3ไม่ต้อง reverse ก็มี reverse 1กับ2แต่นี่ดูห่างนะครับ ถูกไหม โยกขวาไปซ้ายโยกซ้ายไปขวาถูกต้องนะครับ ตอนนี้ดูว่าการถูกทางไหมการถูกทางจบนะครับตอนนี้เราเริ่มที่ตรงหางก่อนเลยนะครับ เราเข้าไปที่ tail นะครับตรงการเซต แล้วก็ไปที่ Servo Travel นะครับ ปึ๊บดูดิมันสุดไหมเกือบยันไหมยังไม่เกือบยันเพิ่มไปอีกนะครับ โอเค ทีนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ยันนะครับลดตัวเลขลงมา โอเคได้แล้วนะครับแค่นี้เองนะฮะในส่วนของหางเสร็จแล้ว ทีนี้มาในส่วนของ Head นะครับ ทีนี้ ผมดึงแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ไป reverse ที่ช่อง1กับ2ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ reverse นะครับไปที่เมนู reverse แล้วก็ไป reverse ที่ช่อง1แล้วก็ช่อง2นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตัด hone ทิ้งไว้นะครับตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหม ครับทีนี้หลังจากที่เราตรวจสอบนะครับว่าโอเคถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของ pitch นะครับ pitch ลบบานเลยผมเล็งจากตรง grip base เนี่ยดูผมรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะต้องดึงแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เบสเข้าไปนะครับ ผมตัดโฮนไว้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่หมุนแน่นอนนะครับเพราะว่าผมตั้งโฮนไว้แล้วนะครับผมเลยกล้าใส่เบสแล้วนะฮะ หกเหลี่ยม โอเค หกเหลี่ยมแล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเคใส่เบสแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำ ตั้ง pitch gauge ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มันทำยังไงนะครับฮอ380เนี่ยมันจะมี ลักษณะคือมันจะก้มหน้าลงนะฮะ นิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องหาศูนย์จาก เจ้าตัวฮอก่อนนะครับเดี๋ยวผมใส่เบสก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใส่เบสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามาหาตำแหน่งของฮอกับระดับน้ำบนโต๊ะตัวนี้นะครับ ใช้ pitch gauge นะครับชี้ไปที่เลขศูนย์แบบนี้นะครับ pitch gauge ก็โบราณโบราณอย่างเงี้ยผมชอบดีนะฮะ แล้วเราก็วางที่มอเตอร์นะครับ ระดับน้ำได้ระดับน้ำพอดีเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้เราก็เอามาใส่เบสนะครับ เอามาใส่เบสแบบนี้ แล้วเราก็เร่ง stick มาตรงกลางนะครับ มันยังเป็น pitch ลบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปที่ Setup นะครับ เพื่อจะให้มันได้ pitch ศูนย์นะครับแล้วก็ไปที่ ตัว Swatch Trim แล้วก็ไปที่คำว่า pitch นะครับ แล้วเราก็กดเลื่อน ให้มันเป็น pitch บวกขึ้นมาอีกนะครับให้เวลาขึ้นมันจะขึ้นพร้อมกันนะครับ เนี่ยให้ระดับน้ำมันได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้นะครับ ได้ระดับน้ำแล้วนะครับก็คือเป็น pitch ศูนย์แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ pitch บวกกับ pitch ลบนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Setup เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่คำว่า P pitch นะครับ P pitch เนี่ยเดี๋ยวลองเอา stick ลงสุดนะครับ แล้วก็ดูว่ามันเป็น pitch เท่าไหร่12นะครับผมจะลดให้เหลืออยู่ที่ประมาณ pitch 10นะครับ มือใหม่เล่น pitch แค่10ก็พอนะครับ ผมจะเอาเกณฑ์ pitch ลบเป็นหลักนะครับนี่ได้ pitch 10แล้วนะครับตอนนี้เร่ง stick ขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วก็ให้ชี้ไปเลข10ยังไม่ได้ใช่ไหมถ้ายังไม่ได้ไปที่ endpoint นะครับเป็นที่ endpoint EPA นะครับ ก็ไปที่ endpoint นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ EPA นะครับ EPA ก็คือ endpoint แล้วเราก็ไปที่ช่อง6นะครับ ไปที่ช่อง6ช่อง6แล้วก็ เราก็ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่ม ไปลดลงโทษทีมันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ไปลดลง ให้มันได้ระดับน้ำที่อยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยครับ pitch gauge ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็จะได้ pitch บวก10ลบ10โดยปริยายนะครับ stick ตรงกลางก็คือเป็น0นะครับ แบบนี้นะครับ stick ตรงกลางก็คือเป็น0 โอเค ทีนี้ในส่วนของ pitch บวก pitch ลบตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยก็โอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ทีนี้ในส่วนของ swage plate อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือมันไม่เสมอกัน ผมมีวิธีนะครับก็คือว่า เราตั้ง ตัวหน้าเนี่ย นะครับ เราดูว่ามันดูแล้วมันแหงนขึ้นเราต้องเอาตัวหน้าลงนะครับ เอาลง มันแหงนไปนะฮะเอาลง ตอนนี้เราก็ตรวจสอบดูนะครับ หูลิงก์ตัวนี้หันมาทางนี้ ทีนี้เราเล็งดูนะครับว่า เบสข้างนี้ที่หนีบ pitch gauge อยู่เนี่ย ขาลิงก์มันมาจรดที่ตัว servo ตัวนี้ นะครับ ดูว่าระดับน้ำได้ไหมโอเคได้แล้วก็หันมา เอาตัวหูลิงก์มาจดที่ servo ตัวนี้ได้ระดับน้ำไหมไม่ได้นะครับก็มาปรับตัวที่1 2 3ปรับตัวที่3นะครับ เอาขึ้นให้ได้ระดับน้ำนะครับ โอเคได้ระดับน้ำแล้วตอนนี้เราก็หันหูลิงก์มาที่ตัว servo ตัวหน้านะครับ ได้ระดับน้ำไหมมันนิดนึงนะฮะ ก็ต้องกดหน้าลงนิดนึง ให้ระดับน้ำอยู่ตรงกลางโอเคใช้ได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบดูอีกทีนึง ปึ๊บได้ระดับน้ำไหมได้ระดับน้ำโอเคตัวที่2ระดับน้ำโอเคตัวที่1ระดับน้ำโอเคเพราะฉะนั้น swage plate มันจะเสมอกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในเรื่องของ การเซตแล้วนะครับตอนนี้ไปตรวจสอบในเรื่องของ side click อีกทีหนึ่งนะครับ side click ปกติจะใช้อยู่ที่ -6 นะครับ เราก็ไปที่คำว่า side click นะครับมันขึ้นที่ 96% นะครับเราดูว่ามัน -6 ไหมนะครับ เราก็เอาตัวเนี้ยไปที่ 6 องศานะครับแล้วก็หัน base ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ พอเราหัน base มาข้างหน้านะครับแล้วก็ให้ตัว pitch gauge มันชี้ไปที่เลข 6 นะครับดูว่าได้ระดับน้ำไหมถ้าไม่ได้นะครับรู้สึกว่ามันจะเยอะไปหน่อยนะครับเราก็ต้องลดลงนะครับ ให้มันได้-6 องศานะครับลดตัวเลขลง ให้ระดับน้ำอยู่ตรงกลางโอเคได้แล้วนะครับ-6 องศานะครับแต่ถ้าเป็น Beast X เนี่ย ผมจะตั้งไว้ที่-8นะครับแต่เป็น K bar เหลืองเนี่ยจะเป็นที่-6 จริงๆแล้วอาจจะเป็น 7 ก็ได้นะก็แล้วแต่ นะครับก็เอาที่แบบนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาดูสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายเลยก็คือการให้ถูกทางนะครับดูว่าการถูกทางไหมนะครับ ไปที่หน้าจอหลักก่อน ยกฮอขึ้นมานะครับ ก้มหน้ามันจะเอียงรับนะครับโอเคก้มหน้าแหงนเอียงรับถูกต้องตอนนี้ก็ เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงรับไหมเอียงรับโอเคเอียงรับถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเสร็จสิ้นในเรื่องของกระบวนการเซตแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนาะวันพรุ่งนี้ตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับผมก็จะไปบินฮอปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการเซต DEVIL 380 แล้วนะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับในเรื่องของการเซตเบื้องต้นแบบนี้นะครับลำนี้ก็จะเป็นของลูกค้าเนี่ยก็เลยมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าใครที่ทำได้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับแต่ใครที่ยังไม่เป็นที่อยากทำเป็นก็ ดูคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงน่าจะทำได้นะครับ ส่วนลำนี้ก็จะเป็นโดรนของผมเองนะฮะ <laughs> เอามาบิน นะครับเอามาบินเล่นนะฮะเป็นลำใหม่สุดโปรดของผมตอนนี้ผมกำลังหลงรักมันอยู่นะฮะ เวลาที่ คือผมไม่ได้เน้นตีลังกานะก็ จะบินเป็นแบบบินไปบินมาเป็นเดินทางแล้วก็ลอดช่องไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแค่นี้ผมก็ฟินแล้วนะฮะก็มีความสุขดีตอนนี้ผมมีโดรน FPV ตัวเนี้ย1ตัวนะครับแล้วก็ผมก็มีในส่วนของ DJI ด้วยนะครับ เป็นโดรน ที่ใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพทางอากาศแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโออันนี้ผมมาใช้ในส่วนของงานโรงเรียนนะครับเป็น Mavic 2 mini นะครับอันนี้ผมขอใบอนุญาตแล้วอะไรแล้วแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวรอยังไม่ส่งมานะครับ ก็จะมีพรบ แล้วก็มีใบ อนุญาตในการบินพลเรือนนะครับแล้วก็มีประกันภัยด้วยนะครับถ้าเกิดโดรนของเราเนี่ยมันไปตกรถใครหรือว่าไปชนบ้านใครหรือว่าไปชนใส่รถใครอะไรเงี้ยก็คือพรบก็จะจ่ายให้ผมนะครับ ก็ต้องทำไว้ให้หมดถ้าใครมีโดรนแบบนี้นะก็จะต้องมีให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับอันนี้ผมก็เอาไว้ใช้ในงานของโรงเรียน ครับก็สุดท้ายนี้เนาะก็ ขอให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกบินฝึกฮอป ฝึกบิน 3D นะครับขอให้บินได้อย่างที่ใจปรารถนานะครับ อย่ายอมแพ้นะครับตั้งใจแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณ ก็ต้องตามมาด้วยนะครับถ้า เราตั้งใจแต่งบประมาณไม่มีก็ลำบากหน่อยนะฮะ ก็แต่ถ้าเกิดว่า เรามีความคิดว่า เราบินแค่ฮอตลาดนัดหรือว่าบินฮอ911 917อะไรเงี้ยเรามีความสุขแล้วก็จบอยู่แค่นั้นก็พอไม่ต้องไปอะไรมากมาย นะครับแต่มันจะมีปัญหาตรงอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราเล่นแล้วเนี่ยมันจะไม่จบ นะครับมันจะไม่จบก็คือมันจะต่อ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 ไปเรื่อยๆนะครับ เราไปเข้าสนามปุ๊บ เพื่อนๆมีวิทยุดีๆมีฮอเจ๋งๆเราก็เกิดกิเลสนะครับอยากได้เพื่อนก็บอกเฮ้ยจัดเลยจัดเลยซื้อเลยนะครับแล้วตังเราก็ไม่มีเราก็มีตังซื้อเล่นได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือก็เป็นข้อคิดนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่า ใครที่เล่นตรงนี้อยู่เนี่ยก็จะมีปัญหากับ อาจจะมีปัญหากับในเรื่องของเงินของเราเงินเดือนที่ทำงานมาเนี่ยก็คือ ก็อาจจะต้องเจียดไปซื้อของเล่นพวกนี้มาเล่นนะครับแต่คือผมจะแนะนำว่า มีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นก็พอนะครับ ไม่ต้องไปมีอะไรที่แบบที่มันเกินตัวมากเกินไปนะครับ เอาที่แบบเราสบายใจนะครับ สบายกระตังในกระเป๋าของเรานะครับ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เล่นแล้วมีความสุขก็คือจบนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ถ้ารักผมนะครับ FC ผมก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็ทักกันเข้ามาสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนเดี๋ยวชมคลิปต่อไปก็คือ 380 ลำนี้นะครับ บินนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค งั้นวันนี้สวัสดีครับ